บรรยากาศตรงนี้มันค่อนข้างคุ้นเคยนะ แล้วเรากลับมาอยู่กับด่าน Obby เช่นเคยครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะ มันคือความฝันของชายหนุ่มอย่างผมที่คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ย อยากจะพิชิตด่าน Obby ได้สักด่านหนึ่งนะครับนะ คราวที่แล้วเราไปได้ถึงด่านประมาณ140กว่าใช่ไหมครับ ด่านนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะมีประมาณ180ด่านเองนะครับนะ ก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้น้อยกำลังกลางๆพอดีนะคิดว่าเฮ้ยน่าจะผ่านได้หมดนะ เกมดำเนินไปอย่างเรื่อยๆเงียบๆนะครับนะเพราะผมตั้งใจจริง กูจะไม่ตลก เล่นแบบจริงจังนะครับนะ ไม่มีตลกอะไรทั้งนั้นกับ map Obby นี้นะครับนะ ตอนนี้เราก็ผ่านมาประมาณ60ด่านได้แล้วนะครับนะ เราจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับนะ เพราะว่าเราจะไปเจอกันทีช่วงแบบว่า100บวกๆเลยนะครับไอ้พวกเลเวลพวกนี้เนี่ยมันเป็นเลเวลแบบ ที่เราเคยทำผ่านมาแล้วอะแต่ว่าแบบคือมันง่ายๆพวกนี้มันยังไม่หัวร้อนเท่าไหร่ดูดิ จริงชิวๆเนี่ยโดดแบบชิวๆเลยนะครับนะ หวังว่าเราจะไม่เจอด่านหัวควยแบบอารมณ์ประเภทแบบ ให้กูนอนไปอะไรเงี้ยแล้วหาทางไปไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับนะ ขอให้เจอด่านที่มันแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อยแล้วกันนะครับนะ เกมพวกนี้แม่งชอบเอาด่านแบบให้พวกเหนือมนุษย์มาเล่นน่ะ เชี่ยนี่คืออะไรเนี่ย Squid Game เหรอ ดูเหมือนผ่านมา100ด่าน แต่ว่าเกมยังคง ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะ ก็ยังคงรู้สึกว่า มันบล็อกเริ่มน้อย การกระโดดเริ่มเยอะขึ้นนะครับนะ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ตอนนี้ดูเหมือนด่านมันเริ่มยาวขึ้นแล้วแต่ละ stage นะ เกมมันเริ่มเล่นเหลี่ยมกับเราแล้ว เกมมันเริ่มเล่นเหลี่ยมกับเราแล้วคุณผู้ชม เชี่ยมันจะมาไม้ไหนไม่ในด่านนี้นะครับ ด่านมันก็แค่เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นเอง บล็อกเริ่มเล็กลงนะครับ เริ่มกระโดดมากยิ่งขึ้น อะอะไรวะนะ ยังไม่เจอนะ ผมยังไม่เจอด่านบั๊กนะ เล่นมาประมาณ126ด่านนะครับนะ ยังไม่เจอจุดที่รู้สึกว่าไอ้ที่นี่คือจุดบั๊กที่เราไม่สามารถไปได้นะครับ ตอนนี้ทุกจุดยังคงเป็นจุดที่ ผ่านได้อยู่แบบไม่หัวร้อนแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ยังไม่เจอจุดบั๊กหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราล้ม อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ยิ่งเราบาดแผลเยอะเท่าไหร่นะครับ การกลับมาแก้แค้นใหม่มันยิ่งจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เชี่ย ความอ่อนแอเป็น บาดแผลของนักดาบอะ ไม่ใช่อันนั้นแผลกลางหลังครับแต่ด่านมันเริ่มค่อนข้างจะ advance นิดนึงนะ สวย เราผ่านมา133ด่านแล้ว map ที่เราเคยทำได้เนี่ยไอ้ครั้งก่อนที่เราเล่นไว้เนี่ยคือ145 46ด่านเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ผมว่าผมเจอแล้ว ผมว่าผมเจอจุดที่บั๊กแล้ว กูว่ากูเจอจุดบั๊กแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า นึกว่าบั๊กจริงโถ่เอ้ยขนาดจุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดบั๊กอะ เฮียเรายังผ่านได้แค่ไม่กี่รอบเองอะแบบตายไม่กี่รอบอะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เอ็งเติบโตขึ้นทุกครั้งที่พ่ายแพ้จริงว่ะเดี๋ยวก่อน ว่าใช่ละ ว่าจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดบั๊กที่2ว่ะ139งั้นเหรอเชี่ยอีกนิดเดียวจะ140กว่าแล้วอะ มันอาจจะไม่บั๊กละ ไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊ก ไม่บั๊กจุด save อยู่ข้างหน้า เอ๊ะ มันไม่ได้บั๊กอะไร ต่อไปให้ได้ครับผม จุด save อยู่ข้างหน้าเท่านั้น เยี่ยเจอจุดบั๊กแล้วคุณผู้ชม เจอจุดบั๊กแล้วครับนี่คือจุดบั๊กของ map นี้ครับ แต่เรายังตายไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปบอกว่ามันเป็นจุดบั๊กนะ เชี่ยเอาไงเดี๋ยวเนี่ยอ๋อผมว่าเราต้องกระโดดตรงนี้ป่ะ ผมว่าเราต้องโดดตรงไกลๆเนี่ยปุ๊บแล้วก็ซูมออกก่อน ดูเหลี่ยมดูมุม เราต้องโดดตั้งตรงนี้แล้วก็เข้าเหลี่ยมตรงนี้ให้ได้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใกล้มากกว่านี้เนี่ย มันจะชนบล็อกเว้ยจะกระโดดไม่ไปในความคิดผมนะ โอเค 1 2 3หรือว่าต้องโดดใกล้ๆอยู่วะโดดใกล้มันก็ติดเลยดิโดดใกล้มันก็ชนน่ะมันชนปีนได้ไปไหนเฮียหลอกเราปะเนี่ย ปีนไม่ได้นะครับหรือว่าเราต้องมาโดดตั้งตรงนี้เลยวะ มันไกลไปปะเนี่ย โดดแต่ตรงนี้ไปนี่นะ ได้เหรอวะ ลองดูครับไม่เสียหาย อ๋อแค่นี้เองอ่ะนิดเดียวเองถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วผมว่า เรามีสิทธิ์จบว่ะดูตอนนี้ดิ เอ๊ะมีผมอยู่ที่หนึ่งของคนเดียวก็คือมีกูมาเล่นถึง stage เนี้ยผมว่าอาจจะมีคนเคยมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า เลิกดีกว่านะครับนะ มันเป็นไปได้จริงเหรอวะ กูไม่ไหวแล้ว เค มันผ่านได้จริงเหรอตรงเนี้ยไอ้ที่มันสร้างมาเนี่ยไอ้สัสกูถามจริง บ้าปะเนี่ย กูกะว่ากูจะเป็นคนพูดเพราะแล้วจะไม่ใช้อารมณ์มันนะ เนี่ยอยู่แค่เอื้อมเนี่ยเส้นชัยอีกสีหนึ่งอยู่แค่เอื้อมไอ้เหี้ยกูติดตรงนี้ อะไรวะเนี่ย โอ๊ย โอเค140ไปกันต่อเชี่ยเหลืออีกแค่2ระดับความยากเท่านั้นครับเชี่ยคือแล้วประเด็นคือตรงนี้แม่งยากด้วยคือต้องเกาะตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม แล้วเกาะขึ้นไปแล้วก็กระโดดไปเกาะฝั่งนี้เชี่ย ใครสร้างด่านวะเนี่ยไอ้สัส หมดด่านตรงนี้ก็คือง่ายๆแล้วผมว่านะ เฮียมันยากแค่แบบพวกนี้แหละ มันคัดคนครับ อะไรเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาถึง146แล้วนะ น่าจะเป็น ระดับด่านเลเวลเดียวกับ ครั้งก่อนที่เราทำไว้ครับเพราะฉะนี้ เราหยุดไม่ได้เราต้องไปต่อครับ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้น โอเคผ่านนั่นคือจบ โอ้โหกูว่าแม่งกูว่ากูเจอปัญหาแล้ว ต่อให้เราโดดไปนี่ได้ใช่ไหม เจอเหลี่ยมบั๊กครับอันนี้ไม่ยากผมว่าไม่ยากว่ะ ผมว่าอันนี้ไม่ยากเว้ย คือเราต้องโดดไปนี่เลยเว้ย ถ้าโดดไปเนี่ยมันจะชนไงเราต้องโดดไปนี่เลย ไอ้ที่โดดตรงนี้ยากเว้ยเพราะผมเคยผ่านตรงนี้มาแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากว่าจะผ่านมันทรมานมากเลยนะครับ มา ดูจากฟิสิกส์เนี่ย ถ้าเรามองไปตรงนี้เนี่ยเราเห็นเหลี่ยมตรงนี้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะกระโดดตรงนี้ ถ้าผิดพลาดก็แค่โดดใหม่นะครับนะไม่ยาก ก็แค่ เริ่มใหม่เท่านั้นเองนะครับนะโอเค 1 2 3เห็นไหม บอกแล้วว่าต้องโดดตรงนี้เลิกเล่นไปก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะกลับมาเล่นทำไมนะครับให้ตัวเองหัวร้อน ถ้าเลิกเล่นนะจบแล้ว ไม่ต้องมานั่งทนหัวร้อนอะไรกับพวกนี้ด้วยถูกไหม ถูก ปัญหาอยู่ที่ไอ้เหี้ยแท่งแดงๆข้างหน้าเราแล้วครับผม โอเค ไม่เป็นไรตรงนี้มันง่ายตรงนี้มันง่าย โอเค149ด่านนะผม อ๋อตรงนี้เป็นเหลี่ยมติดเมื่อกี้เลยตกใช่ไหมต้องโดดแต่ตรงนี้ดิ พ่อมึงตายไปเนี่ย ใครจะโดดได้วะผมว่าเราเจอปัญหาใหญ่ว่ะคุณผู้ชมลองดูด่านนั่งหน้าดีนะเว้ยคือเราต้องโดดตรงนี้ใช่ไหมและไอ้ที่ตรงนี้ยังโดดยากเลยโดดยากไม่พอคืออะไรรู้ปะคุณเห็นด่านตรงนี้ไหมที่มันต้องปีนอ่ะที่มันต้องเกาะแล้วก็ไต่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 ไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วต้องกระโดดขึ้นตรงนี้เชี่ยผมว่ามีสิทธิ์ว่าเราจะจบที่149ว่ะขอลองพยายามดูก่อนแล้วกันนะครับนะ สวย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ท้าทายคือเราต้องกระโดดเกาะฝั่งนี้ให้ได้ครับ Come on man โดดเกาะฝั่งนี้ได้เสร็จเนี่ย มันก็ยังไม่จบนะโอเค ไป มันไม่เกาะให้ผมด้วยซ้ำอ่ะคิดว่ามันง่ายเหรอวะถึงการที่จะผ่านตรงนั้นได้อ่ะ ดูดิ มึงคิดว่ามันง่ายเหรอแค่จะไปตรงนู้นยังยากเลยดูดิ เฮ้ยมันต้องถึงดิ โอเค โดดไปแล้วไม่เกาะเนี่ยคือปัญหาใหญ่เลยคือปัญหาอยู่ที่เกมนะถ้าโดดไปแล้วไม่เกาะเนี่ยคือปัญหาอยู่ที่เกมแล้วนะครับนะ โอเค ซูมออกดีไหม เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยมุมกล้องมันเหี้ยมากครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค 1 2 3ไป มันไม่เกาะให้ผมเลยด้วยซ้ำอ่ะเรากลับมาแล้วนะครับผม กับการพยายามที่จะเกาะไอ้เหี้ยนี้ให้ได้รอบที่3หรือว่าเราควรกระโดดเกาะตรงหน้าก่อนวะเนี่ยข้างหน้านี่มันเกาะได้ไหมนั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเกาะได้หรือเปล่าด้วยเนี่ยตรงเนี้ย คือถ้าสมมติเราโดดเกาะไปใช่ปะ แล้วมันเลี้ยวไม่ได้ทำไงอะเกาะไอ้เหี้ยตรงนี้ให้ได้ครับไป ไม่เกาะเห็นไหม แม่งไม่เกาะมันไม่เกาะหรือกู ไม่โดนวะประเด็นคืออะไรรู้ปะประเด็นคือกว่าผมจะกระโดดจากตรงนี้ มาสู่ตรงเนี้ย ก็ตายไปแล้วประมาณ10ตัวบวก กูไม่เคย ไปถึงเลยครึ่งหนึ่งเลยคือกูก็ตายกูก็ตายกูก็ตายแล้วลองคิดดูนะเว้ย ลองคิดดูนะถ้าสมมติเราเกาะได้เราไปได้แล้วคุณคิดว่าผมจะกระโดดไอ้ที่ตรงนี้ได้เทคเดียวไหมก็ไม่มีทางกูก็ตั้งกลับมาวนลูปอีก10รอบเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บแล้วกูตายไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนว่ะ เฮ้ การพยายามครั้งสุดท้ายครับ ไป ครั้งสุดท้าย เฮ้ย นี่ไง กูทำอะไรลงไป เฮีย เมื่อกี้เราเกาะได้ละ พอเกาะคือเมื่อกี้ผมตกใจไปหน่อยไงคือพอเกาะได้แล้วเราไม่คิดมันจะเกาะได้ไง พอเกาะได้แล้วก็ลืมตัวนะครับว่ามันต้องกดรัวๆนะครับนะโอเค พอดีว่าไม่ได้ใช้เทคนิคนี้นานนะครับมา ขอให้เกาะได้เว้ย อย่างน้อยกูขอหยุดที่150ก็ยังดีวะ149ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มา1 2 3เลิกไอ้ตัดไม่ต้องมาเล่นแล้วแมปเหี้ยเนี่ย
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.